บรรยากาศบ้านสวนอยู่กลางทุ่งนาเนาะ ปลูกพืชผักสวนครัวปลูก ข้าวโพดนะเพื่อนนี่เป็นข้าวโพดเนาะ ใช้ไม้ไผ่ใช้ไม้ทำรั้วเนาะนี่ เป็นรั้วไม้ไผ่เพื่อนอยู่แบบง่ายๆเนาะ ตามชนบท อยู่ห่างจากคนอื่นเนาะบ้านหลังนี้ก็ อยู่ไกลจากหมู่บ้านอยู่กลางทุ่งนาเลย บรรยากาศสงบสบายเนาะ ปราศจากสิ่งรบกวนเนาะอยู่ไกลเพื่อนข้าวโพดกำลังสวยงามเลย ข้าวโพดกำลังสวยมากเลยเพื่อน น่าจะปลูกไว้กินเองนะไม่ได้ขายเพื่อน สวยเนาะ บรรยากาศบ้านสวนริมทุ่งนากลางทุ่งนา <laughs> โอ้คุณลุงเดินอยู่ตากลางทุ่งนากับคุณป้าหนูไม่ได้มาอยู่บ้านเนาะตอนนี้ หนูอยู่กลางทุ่งนาฝั่งนู้นไกลๆมองไปเห็น อยู่ไกลนิดหนึ่งเนาะมองไปไม่ถึง ป้ากำลังน่าจะดำนาเนี่ยถอนหญ้าอยู่ในกลางทุ่งนา กับคุณลุง เห็นแล้วเจ้าของ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปอยู่ฝั่งนี้เนาะ ถ่ายบรรยากาศ อยู่รอบๆสวนตรงนี้เนาะ นี่เป็นทางมาทุ่งนาเนาะเพื่อน เอา สระน้ำเพื่อนใช้สระน้ำรดผักเนาะรดต้นไม้ เป็นสระก็ใหญ่พอสมควรเนาะพอรดได้อยู่ทั้งปีอยู่ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะลึกนิดนึงเนาะต้องลงไปใช้ลงตามบันไดไม้ไปเพื่อไปตักน้ำมารดเนาะ ปลูกข้าวโพดปลูกพริก ปลูกมะเขือ นี่ก็เป็นพริกนี่เป็นมะเขือเนาะมะเขือขาว อีกฝั่งหนึ่งของสระก็มีเนาะ นี่มะเขือกำลังสวยนะ กำลังออกลูกอยู่แต่มองไม่เห็นใบจะบังนิดนึง โอ้มีหมาสองตัวบอกมาเฝ้าบ้าน ป้าให้หมาสองตัวเฝ้าบ้านเพื่อน เราก็เลยยืนถ่ายอยู่ข้างนอกรั้วเนาะ ไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูคุณป้าถอนหญ้าที่ทุ่ง นาเนาะ นี่ก็ให้ชมสวน ใกล้บ้านของคุณลุงกับคุณป้าก่อนนิดหนึ่งเนาะ ชอบแต่รั้วไม้นี่แหละเพื่อนชอบแต่รั้วไม้มากเลย หาดูได้ยากเนาะรั้วไม้รั้วไผ่แบบนี้เนาะ วันนี้ที่มีแต่รั้วคอนกรีตหมดแล้ว รั้วแบบนี้ก็หาชมได้ยากแล้วเพื่อน สมัยนี้เขากลัวโจรกลัวขโมยเขาทำรั้วอย่างดี แต่ก็โดนขโมยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้รั้วไม้ธรรมดาเพื่อนอยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่เป็นไรเนาะ เป็นหมู่บ้านในชนบท ของอีสานใต้ แถวจังหวัดสุรินทร์เราเพื่อน เดี๋ยวพาไปดูคุณลุงกับคุณป้าฝั่งนู้นถอนหญ้าอยู่ ทางทุ่งนาเนาะ บรรยากาศ ทุ่งนาล้อมรอบเนาะเพื่อนนี่ บ้านกลางทุ่งนาเลยมีทุ่งนาล้อมรอบ บรรยากาศสดชื่นสีเขียวทุ่งนาสีเขียวรอบบ้านแบบนี้เนาะ ข้าวเขียวมากเลยเพื่อนสวยมากเลยขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วนี่ สวยขนาดนี้เนาะ บรรยากาศดีจริงๆเนาะอยู่บ้านนอกนี่อยู่บ้าน บ้านกลางทุ่งนานี่ โอ้ อืม ป้าว่าดินอ่อน ลงไม่ได้เลยเพื่อนเหยียบไปก็จมเนาะ น้ำเยอะ กำลังถอนหญ้าอยู่เนาะ แล้วก็ดำซ่อมด้วยตรงไหนที่ไม่งอก นี่โอ้ ชีวิตชาวนาเพื่อน กลางทุ่งนาแต่มีความสุขนะอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้ ทั้งทำนาทั้งอยู่ ทำปลูกพืชริม รั้วรอบบ้านเนาะนี่แล้วก็ทำนา ไม่รู้กี่ไร่นี่ ประมาณไรอมนี่ตุ้งประมาณไร สี่ไร่ สี่ไร่สองงาน โอ้เยอะอยู่เนาะ ทำนาสี่ไร่สองงานเพื่อน นาอยู่ใกล้กับบ้านเลยไม่ต้องเดินไปไกลเนาะ โอ้สบายสบาย ออกมาจากบ้านตรงนี้ก็ถึงทุ่งนาเลย ได้ดำนาได้ซ่อมข้าวได้ถอนหญ้าเนาะ ข้าวก็สวยอีกต่างหากโอ้สวยมากนี่ สวย เตโน่นุ่ย เตโน่ลาลายโน่ เด้ง อ๋อ ป้ากำลังดำนาซ่อมข้าวเพื่อนแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วย ทั้งดำนาทั้งซ่อมข้าวขี้เกียจ ไหนจะถอนหญ้าอีก <laughs> โอ้ บรรยากาศใกล้จะค่ำแล้วนี่ใกล้จะมืดแล้วนี่ฟ้าจะฝนจะตกหรือเปล่า เมฆดำมากเลย ป้าก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเพราะว่าอยู่ใกล้ๆเนอะถ้าฝนตกวิ่งเข้าบ้านเลย <laughs> อยู่ใกล้นิดเดียวเนาะ อืม เต้ ต้นวันนี้คือ ต้นมันดะ ต้นมันดะสเด็กก็จะตอบโอ้ย <laughs> มาดูคุณป้าดำนาเนาะ บรรยากาศช่วงเย็นเพื่อนแถวชนบทอีสานเนาะ วันนี้ก็ ฟ้าครึ้มมากตอนเย็นไม่รู้จะตกหรือเปล่าฝนเนาะ คุณป้าต้องถอดรองเท้าออกแล้วก็ลงไปเท้าเปล่าเพื่อน ลงไปท้องป้าได้ฉีดยาไหม ไม่เคยฉีดเนาะ อืมเพราะว่าต้องลงดำต้องลงถอนหญ้าเองก็เลยไม่ฉีดยาเนาะเพื่อน ปลูกข้าวแบบอินทรีย์เนาะปลูกไว้กิน บ้านก็อยู่ใกล้ด้วยเพื่อนใช้น้ำในบ่อใช้น้ำในสระเนาะก็เลยคุณป้าก็ไม่อยาก ฉีดยาในทุ่งนาเนาะเพื่อน ก็เลย ต้องถอนหญ้าเองแล้วก็ดำซ่อมแบบนี้นะ <laughs> โอ้ ขยันจริงๆเนาะ คนสมัยก่อนแบบนี้แหละเพื่อนถ้าหมดคนรุ่นนี้ไปก็ไม่รู้ มีใครทำนาหรือเปล่าเนาะ เออ ขยันมากคุณป้าขยันมาก นำบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะแถวอีสานบ้านเรามาให้เพื่อนได้ชมกัน ถ้าเพื่อนๆชมคลิปจบแล้วเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อนอย่าลืมกดแชร์เนาะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ ขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุน ช่องวิถีคนสุรินทร์โดยการชมคลิปไม่ข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนเดินเพื่อนฝนจะตกแล้วฟ้าครึ้มแล้ว <laughs>